สวัสดีครับ พบกับผมเติมไขมัน Channel เดี๋ยววันนี้ผมจะมีวิธีในการหมักเนื้อนุ่มมาฝากกันนะครับ หมักทำอาหารหรือว่าจะหมักปิ้งย่างนะครับ มี 2 วิธีเลยนะครับวันนี้ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม สูตรแรกก็จะนำไปใช้ในการทำอาหารทั่วไปนะครับ เช่นนำไปผัดนะครับ เนื้อนี่หั่นสัก 2 มิลก็ได้นะครับ อันนี้ผมหั่นหนานิดนึงพอดีผมแบ่งมาจากไอตัวที่จะนำไปปิ้งย่างนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ1ช้อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม1ช้อนเหมือนกันครับ อันนี้เนื้อผมใช้อยู่ที่8ขีดนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อชายโครงนะครับ ถ้าผมแนะนำให้เนื้อนุ่มหน่อยก็เป็นเนื้อสันนอกนะครับ แล้วก็ตามด้วย อันนี้ผมใช้เป็นนมข้นจืดนะครับ ใครมีนมสดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็น้ำตาลทราย อันนี้ผมใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ อันนี้ผมจะใส่ไปประมาณ1ช้อนครึ่งนะครับ หรือใครจะใส่ไปสัก2ช้อนก็ได้นะครับ ไม่หวานนะครับ2ช้อนก็ไม่ถือว่าหวานนะครับ แล้วก็ตามด้วย อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันก็ได้นะครับ สัก1ช้อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเป็นน้ำมันงาครับ สัก1/4ช้อนนะครับ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเติมเป็นน้ำมันพืชนะครับ เพื่อให้เนื้อของเรามีความชุ่มฉ่ำนะครับ เวลาผัด ผมใส่ไป2ช้อนนะครับผม ก็ตามด้วยเป็นเบกกิ้งโซดาครับ นี่เป็นตัวช่วยในการหมักให้เนื้อนุ่มนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ใส่เยอะนะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเดี๋ยวรสชาติเฟื่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สัก1/4ช้อนก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็น1/3ช้อนก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ไข่นะครับ ใครจะใส่ก็ได้นะครับ เผื่อไม่ได้ทำอาหารตอนเย็นนะครับ เผื่อจะเก็บไว้นาน แต่ถ้าใครจะทำอาหารเย็นนี้หรือว่าพรุ่งนี้ก็ทำได้เลยครับ ใส่ได้เลยสัก1ฟองนะครับ อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใครจะเติมน้ำไปนิดนึงก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วครับผม หมักไว้ข้างนอกหรือว่าในอุณหภูมิห้องปกติก่อนนะครับ สักครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงก่อนนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ หรือว่าถังน้ำแข็งก็ได้นะครับ อันนี้ก็มาดูวิธีที่2ครับสำหรับคนที่จะนำไปทำปิ้งย่างนะครับ ส่วนวิธีนี้เดี๋ยวผมจะลงเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ เป็นรายละเอียดถ้าใครอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มนะครับ อันนี้ผมจะคร่าวๆนะครับ อย่างแรกเป็น3เกลอครับ เป็นรากผักชีพริกไทยเม็ดขาวแล้วก็เป็นกระเทียมครับ แล้วก็เป็นผงปรุงรสครับ ประมาณสัก1ช้อนครึ่งครับผม อันนี้อัตราส่วนนี้ผมใช้2โลนะครับ เนื้อโลครึ่งแล้วก็มันครึ่งโลนะครับ ตามด้วยเกลือครับ ประมาณสัก3/4ช้อน แล้วก็ผงนัวครับ นิดหน่อยครับ อันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบ แล้วก็เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ อันนี้ผมจะใส่ประมาณสัก ถ้าเป็นช้อนปาดหน้าก็ประมาณสัก 5-6 ช้อนนะครับ อันนี้ผมใส่ประมาณ3ช้อนพูนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณเอานะครับ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เพิ่มครับไม่ได้หวานมากครับผม ก็พอดีครับ ตามด้วยเป็นซีอิ๊วขาวครับ ผมจะใส่ประมาณสัก5ช้อนนะครับ ปกติผมก็จะใช้ทัพพีตวงนะครับ พอดีมีหลายๆท่านก็แนะนำมาให้ใช้เป็นช้อนตวงนะครับจะได้ละเอียดนะครับผม แต่บางครั้งถ้าทำจำนวนเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับอาจจะใช้ทัพพีครับผม เพราะใช้ช้อนอาจจะช้านิดนึงแล้วก็ตามด้วยเป็นซอสหอยนะครับซอสหอยนางรมนะครับ อันนี้ผมจะใส่ไปประมาณ10ช้อนนะครับ ขั้นตอนการทำเนื้อปิ้งเนื้อย่างนี่ก็ละเอียดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปละเอียดอีกคลิปหน้านะครับเป็นอีกคลิปนึงจะลงลึกนะครับเผื่อท่านใดจะนำไปทำขายนะครับอาจจะมีการคำนวณต้นทุนหรือว่า รายละเอียดหลายๆอย่างนะครับ ถ้ามาลงคลิปนี้กลัวยาวเกินไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ผมจะตามเป็น น้ำมันงาเหมือนเดิมครับ ใส่ไปประมาณสัก1/4หรือว่าจะ1/3ช้อนก็ได้นะครับ ตัวนี้หอมมากนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชครับ อันนี้ผมใส่ไปสัก3ช้อนนะครับ 3-4 ช้อนก็ได้ครับผม เพื่อให้ความชุ่มฉ่ำของเนื้อครับ ย่างออกมาจะไม่แห้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตามด้วยเป็น อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้นะครับผม ประมาณสัก 3-4 ช้อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ตามด้วยเป็น นมข้นจืดครับผม อันนี้ผมจะใส่ไปประมาณสัก1 ทัพพีครึ่งนะครับ อันนี้ใช้ช้อน กลัวช้านิดนึงครับ แล้วก็ตามไปด้วย เม็ดผักชีครับอันนี้ปั่นหยาบนะครับ ใครอยากให้หอมมากก็เอานำไปคั่วนะครับนำไปคั่วก่อนนำมาปั่นหยาบนะครับผม อันนี้ใส่ตามใจชอบนะครับ อันนี้ใครอยากให้เนื้อนุ่มเร็วนะครับสูตรเร่งด่วนก็สับปะรดครับ คั้นเอาน้ำนะครับหรือว่าหมักไปทั้ง ชิ้นเลยก็ได้นะครับ ถ้าใส่เยอะไม่แนะนำให้หมักนานนะครับสับปะรด หมักไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงก็ได้ครับประมาณ1ชั่วโมงก็ได้ ไม่ต้องหมักนานมากนะครับ แต่ถ้าใครไม่ใส่ก็เน้นหมักสักข้ามวันก็ได้ครับหมักเนื้อ เช่นเดิมครับหมักข้างนอกก่อนครับ อย่าเพิ่งไปนำไปแช่นะครับหมักข้างนอกสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงนะครับแล้วค่อยนำไปแช่ตู้เย็นหรือว่าถังน้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับประมาณนี้ครับ2สูตรนะครับสำหรับทำอาหารหรือว่าจะนำไปปิ้งย่างนะครับก็เป็นสูตรของผมที่ทำนะครับถ้าใครมีสูตรไหนดีๆแนะนำก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลดีๆกันได้นะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับผม